สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ พาไปดูที่ฟาร์มนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะลองนะคะ ไป <laughs> แกล้งสัตว์ในฟาร์มดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเขาเนี่ยจะมีปฏิกิริยาไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจเนี่ย จะ มาลงโทษเราหรือเปล่านะคะ โอเคมาทุกคนก็เร่ง speed ความเร็วมาเลยนะคะ อยู่ที่ฟาร์มกันแล้วนะคะ มาค่ะน้องวัวคะ นี่ค่ะทุกคนแกล้งแบบนี้เลยนะคะโอ้โห ก็เป็นแค่เกมนะคะทุกคนจริงๆเราคงไม่ไปต่อยวัวหรอกนะคะชีวิตจริงอะเนาะโอเคหมูด้วยนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะเดี๋ยวมันเยอะเกินนะคะ นี่ก็โอ้โหยกกองทัพวิ่งไปไหนเนี่ย มาจ้าทุกคนวิ่งมาแล้วนะคะวิ่งออกจากฟาร์มมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเราอะก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าถ้าเราแกล้งสัตว์ในฟาร์มแบบนี้เนี่ยตำรวจจะมา ลงโทษเราหรือเปล่าหรือว่าทำโทษเราหรือเปล่านะคะหรือว่าจะไม่เป็นอะไรนะทุกคนเฮ้ยอันนี้วิ่งไปไหนอะทุกคน เฮ้ยหมูกับวัวตัวนี้วิ่งไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยวิ่งไปอีกทางนึงนะคะมีแยกทางกันด้วยนะคะ คิดว่าตรงนู้นเนี่ยที่วิ่งไปตรงสะพานน่าจะไปที่โรงเรียนเรานะคะส่วนตรงนี้น่าจะไปที่สถานีตำรวจนะคะ ก็งงกับเกมเหมือนกันนะคะว่าแบบฟังภาษาแบบวัวกับหมูออกได้ยังไงนะคะ ตอนนี้เขาก็วิ่งกันไปแล้วนะคะทุกคน มันก็จะแบบ โอ้ยมีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนวิ่งมาทั้งฟาร์มเลยหรือเปล่าเนี่ยต่อยแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะเนี่ย ตอนนี้เหมือนจะข้ามถนนมาแล้วนะคะทุกคนนะน้องหมูตัวนี้นะคะข้ามถนนมาแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคน โอเคเฮ้ยแป๊บนึงนะโอ้โหรถ โอ้โหเรียบร้อยค่ะ วัวโดนรถชนอ้าวกลับลำเลยนะคะไปทางนู้นเลยนะคะน่าจะไปที่โรงเรียนเรานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาที่สถานีตำรวจแล้วนะคะทุกคนมาดูกันว่าน้องๆมาหรือยังนะคะทำไมมันนานจังเนี่ยอยู่ไหนกันจ๊ะอ๋อนี่ไงมาละมาค่ะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะก็แค่ทดลองอะไรเล่นๆนะคะทุกคนไม่ได้มีสาระเลยนะคะคลิปนี้ คือแทบจะทุกคลิปของเราก็ไม่มีสาระแล้วอะทุกคนก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็แบบ คลายเครียดไปแล้วกันนะคะมาตอนนี้วิ่งไปแล้วนะคะทุกคนน่าจะไปแจ้งตำรวจแล้วนะคะมาดูกันว่าตำรวจจะทำยังไงกับเรานะคะ เอาละ เอาละ โอ้โหเรียบร้อยเลยนะคะเรียบร้อยเลยโอ้โหนี่ต้องยิงกันเลยเหรอเนี่ย คือ ดูดิทุกคนคือแบบ เอาวัวกับหมูคือแบบโดนยิงนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะทุกคน ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนเฮ้ยดูดิ ไม่น่าสงสาร <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะคะก็เป็นการทดลองแปลกๆนะคะที่เราอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะผลลัพธ์นะคะเอาตำรวจยิงกันเองแล้วนะคะโอเคเราไม่เกี่ยวเอาขิดไปแล้วนะคะ ขิดไปแล้วนะคะ1หน่วย <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะคะโอ้โหลูกหมูวิ่งกันจ้าละวันเลยนะคะเนี่ย มาค่ะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย